สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ FC ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็รับชมโฆษณาให้จบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องที่รักทุกคนนะครับ มาชมสับปะรดสีเกาะตอแบบแขวนนะครับ ซึ่งเพิ่งทำไปเมื่อวานนี้มาดูกันว่าทำเสร็จแล้วสวยงามน่าชมแค่ไหนนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ แดดยังไม่มานะครับ สีสับปะรดสีก็จะประมาณนี้ ถ้าแดดมายิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ สับปะรดสีก็เริ่มที่จะปรับตัวนะครับ เพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นๆนะครับ สีก็เริ่มมานะครับ ใบก็เริ่มสวยเห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นสับปะรดสีเกาะตอแบบแขวนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งทำไปเมื่อวานนี้นะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ก็เป็นไม้เกาะตอนะครับ Neo Fairy Nice ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นพวก Neo Canada Neo Fireball ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นตอไม้ ซื้อมาจากร้านขายวัสดุปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆ ลองเอาไอเดียไปทำกับต้นไม้ของท่านที่บ้านดูนะครับ เอาไปดูด้านหลังอีกนะครับเพื่อนๆ ก็ดูสวยงามดีนะครับเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยครับ ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกเลยนะครับ แค่เกาะติดยึดติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ตะปูตอกตรงโคนต้นเลยนะครับ เพราะว่าบริเวณโคนต้นเขานะครับจะเป็นบริเวณที่แข็งนะครับ แล้วก็แก่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะครับนะครับ ตอกตะปูลงไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็ทำประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อตอไม้มาอีกนะครับ ซื้อไม้แขวนแบบนี้มาอีกนะครับ ดูแล้วก็เก๋ไก๋ดีนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวพอเขายึดเกาะได้สักหน่อยนะครับ รากเดินเดี๋ยวเขาก็จะเกาะตอที่อยู่กับเขาเองนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมาเกาะนะครับ เพื่อมีชีวิตอยู่ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกเลยนะครับ สับปะรดสีสามารถอยู่ได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับ นอกจากสับปะรดสีแล้วนะครับ ที่ผมเกาะไว้ก็จะมี สับปะรดอากาศก็เอามาเกาะตอเหมือนกันครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหม ก็ผูกมัดไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ก็เอามาเกาะตอเหมือนกันครับ เป็นสับปะรดอากาศนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยงามเหมือนกันครับนี่ครับเห็นไหม พอเวลาผ่านไปเขาก็จะ เกาะนะครับ ก็จะมีรากนะครับ มีรากแตกออกมาเยอะๆอย่างนี้นะครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเห็นรากเขาไหมครับ นี่ครับรากของ สับปะรดอากาศก็จะเกาะประมาณนี้ครับ มันคล้ายๆพวกกล้วยไม้อะไรพวกนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นไอเดียนะครับในการนำสับปะรดสีนะครับ มาเกาะกับขอนไม้หรือตอไม้ อย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชมคลิปนะครับ และโฆษณาจนจบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ